พร้อมพร้อมพวกนี้พร้อม ทำอะไรยังไม่รู้แต่มันต้องง่ายเล่นจู่โจม
สังคมทุกวันดูมืดมน ความสับสน อับจนมีมากมาย คนดีมักโดนโค่นทำลาย นี่หรือไร สิ่งชอบธรรม หรือคน
6 สิงหาคม 2556 วันที่ 3 ของการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมกองทัพประชาชนโค่นระบอบทักษิณ
จะต้องรอ ไปถึง
ยังคงมีประชาชนผู้รักชาติรักแผ่นดินเสียสละออกมาปักหลักพักค้างกินนอนอยู่ที่สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร
ไหน มากมายพร้อมพลัน
ในด้านอาหารการกินเพื่อเลี้ยงผู้มาร่วมชุมนุม
จ้องประจัน
มีเต็นท์บริการทั้งอาหารทั่วไปและอาหารมังสวิรัติ
หน้าวันเกล
บริการฟรีแก่พี่น้องที่มาร่วมชุมนุมเขาเหล่านั้นมาจากที่ไหนบริการอย่างไร
แจกอาหารนี่นะ
ไปฟังการให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้
วันนี้วันที่สองครับ
วันที่สองนะคะค่ะแล้วมีเราเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงคะ
ครับ ก็มื้อเย็นนะครับ
มื้อเย็นอ๋อ
ประมาณบ่ายสาม
เปิดเฉพาะมื้อเย็นค่ะ
ใช่ใช่บ่ายสามครับ
แล้วมีพ่อครัวมีคนมาช่วยเยอะไหมคะ
ก็มีพอสมควรครับ
อ๋อค่ะแล้วจะแจกตั้งแต่มื้อเย็นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ประมาณ10บ่ายสามโมงอะครับ
จนถึง
ก็ประมาณสัก6 โมงทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่งค่ะ
ก็หมดครับ
แล้วเราไปได้เงินทุนมาจากไหนอะ
ก็มีก็ช่วยๆกันนะครับ
อ๋อแล้วอะไรทำให้พี่ออกมารับผิดชอบตรงนี้ มาช่วยตรงเต็นท์อาหาร
ก็มันก็ดูแล้วมันก็ไม่มีของแจกไม่มีอะไรใช่ไหมครับมันก็ ต้องช่วยกันเพราะบางคนเข้ามาจากต่างจังหวัดเงี้ย
อืม
จะมานั่งซื้อกินทุกมื้อมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม
แล้วเราอยู่นี่เราก็อ่ะมีกำลังก็ช่วยๆกัน
แล้ว พรุ่งนี้เราก็ยังแจกอยู่เหมือนเดิม
ยังแจกอยู่ครับ
แจกตอนเย็นมื้อเย็น
ตอนมื้อเย็นใช่ครับ
ค่ะ แล้วมีคนมาช่วยเยอะไหมคะ
เยอะครับก็กลุ่มพรรคพวกกันที่ เคยช่วยเคยทำเคลื่อนไหวด้วยกัน
อืมค่ะ
ครับ
พี่คิดว่าการชุมนุมครั้งนี้จะ มีผลจากการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
ถ้าคนยังปริมาณเท่านี้ก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรยาก แต่ ก็ช่วยได้บอกก็ช่วยได้อย่างหนึ่งก็คือบอกสังคม
ค่ะ
ใช่ไหมครับบอกถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นบอกถึงว่ามันเกิดขึ้นอะไรขึ้นทุกคนมันต้องตื่นขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะคนที่มาเนี่ยยังเทียบได้ไม่ถึง 60-70% ของประเทศเลยแต่เราก็ต้องมาบอกคนที่เหลือที่ 60-70% ของประเทศเนี่ยเขารู้ว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้อนาคตต่อไปเนี่ยมันไม่ทันที่จะทำอะไรแล้ว
ค่ะพี่บอก
ก็ต้องลองดูอะครับว่าเราจะทนอยู่อย่างนี้ ต่อไปได้อีกไหมใช่ไหมครับคือถ้าเราไม่ทำอะไรตอนนี้เนี่ย เราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราก็ต้องปล่อย ถูกไหมครับก็คือว่าถามว่าเราบอกแล้วเราเดือดร้อนแล้วเราทำทุกอย่างหมดแล้วใช่ไหมฮะ แต่ถ้าทุกคนยังเหมือนไฟไหม้บ้านน่ะตอนนี้ไฟอ่ะมันลามมาถึงตัวบ้านแล้วแต่มันยังไม่ขึ้นหลังคา ทุกคนในบ้านก็ต้องออกมาช่วยกันหมดช่วยกันดับแล้ว ตอนนี้เรา มาช่วยกันดับแล้วแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันลามขึ้นหลังคาแสดงมันไหม้ทั้งหลังแล้วเราก็คงไม่มีปัญญาดับเราก็คงปล่อยให้มันไหม้ทั้งหลัง ก็ค่อยมา สร้างกันใหม่อีกทีนึง ใช่ไหมครับ เพราะอะไรเพราะคนในบ้าน ก็ไม่เดือดร้อนที่ไฟไหม้บ้านก็ต้องปล่อยให้มันไหม้
พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุมในครั้งนี้ ในส่วนของผู้ที่ปักหลักพักค้างมาจากหลายจังหวัดของประเทศ และบางส่วนก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร เราจะไปฟังกันว่าการนอนดูทีวีอยู่ที่บ้านเป็นนักรบหน้าจอสบายๆแต่พี่น้องเหล่านั้นกลับเลือกการออกจากบ้านมาร่วมชุมนุม เขาออกมาเพราะอะไร เราจะไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของพี่น้องเหล่านั้น
มาจากสุรินทร์ค่ะ
ไป
มาตั้งแต่วันที่3คืนวันที่3
มากันค่ะ อืมนะคะ
ก็รักชาติ
นะ
ติดตามทาง FMTV แล้วก็ ASTV
อืม
แล้วก็13สยามไทย
ค่ะ
ก็ดูแล้วมันอึดอัดมากอ่ะ มันอึดอัดมากกับระบบนี้
อืม
คือเราติดตามมานานแล้ว ว่าชาติเรานี่มันจะไม่ไหวแล้ว มันจะล่มจมแล้ว เหมือนพ่อท่านพูดใช่ไหม ว่ามิตรดีสหายดีก็ต้องพากันลุย
มี
เราต้องลุย
หมู่ฝูงที่ดีรีบพลีชีพเลย <laughs> ค่ะป้าคะแล้วป้ามานอนยังไงอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็นอนบนรถนี่แหละ
อ๋อแล้วห้องน้ำห้องท่า
ก็มันก็ไม่สะดวกสบายหรอกนะ แต่เราว่ามันไม่สำคัญอ่ะ เราเข้าห้องน้ำที่นี่ ที่สวนเนี่ย
ลำบากไหมคะ
พูดถึงความลำบากนะมัน ถ้าใจเราสู้มันไม่ลำบากหรอก มันอยู่ที่ไหนมันก็สบายหมดนั่นแหละ แต่ขอให้ชาวบ้านหรือประชาชนทุกคนให้รู้และเข้าใจว่าบ้านเมืองเรานี่มันกำลังจะล่มจมแล้ว ชาติบ้านเมืองเราน่ะ ทุกคนต้องออกมาช่วยกัน ก็คาดหวังว่าทุกครั้งที่มาเราต้องชนะ ใช่ เพราะเรามีความมั่นใจและตั้งใจว่าคนไทยคงไม่อยู่เฉยหรอกนะ แม้เราจะรู้แค่นี้แต่ทุกคนก็ต้องรู้เหมือนเรา คนไทยไม่สิ้นคนดีหรอก เพราะว่าอย่างน้อยความชั่วมันไม่เคยชนะความดี
ตอนที่เดินทางมาโดนสกัดบ้างไหมคะ
ไม่โดนสกัดเพราะเรารู้เวลาออกเราต้องฉลาด
ออกยังไงคะป้า
ก็3 ทุ่มออกมาไงตำรวจมันก็เหนื่อยมาแล้วมันไม่ได้มารอดักเราหรอก เพราะเรารู้ว่าการมาของเราเราควรจะพูดยังไงถ้าเขาถามเราอะ
ถ้าเกิดเขาถามป้าจะบอกว่าไงคะ
ก็บอกไปงานแต่งงานหรืองานอะไรก็ได้ที่มันไม่เกี่ยวข้องกับตัวเราหรือเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้เพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่มีความจริงใจบางอย่างที่เราควรมาเราควรจะทำเหมือนเขาบ้าง ใช่ไหมเราเป็นคนที่รักชาติ
บัติ อัตคัด คนดีมีศีลธรรม โลกเราก็คงจะมองผู้คนก็คงจะช้ำบาปนำมารร้ายครองเมือง ถึงวัน แล้วนะคนดี ควรจะพลี จิตกายน้อมนำ ก็อุ้มรวม ให้เป็น พลัง เพื่อหยุดยั้ง มารร้าย
หลักสี่ค่ะ
อยู่หลักสี่แล้วมาทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
แล้วมาค้าง
ไม่ค้างค่ะ ก็กลับ3 ทุ่มความเรารักชาติอ่ะแล้วเราก็รักพระเจ้าอยู่หัวอย่างสุดหัวใจอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมปล่อยให้มันทำอย่างนี้มันทำลายชาติเราอ่ะใช่ไหมถ้ามันเข้ามาปกครองประเทศอีกตลอดเราจะเหลืออะไรแล้ว มันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจคนไทยถ้าไม่ออกมาช่วยแล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงต้องช่วยออกต้องช่วยกันนะคะ
ลำบากไหมคะเดินทางต้องนั่งรถเมล์ป่ะคะ
นั่งรถมอเตอร์ไซค์มาต่อรถเมล์แล้วจากรถเมล์นั่งรถ BTS ค่ะ ก็ไกลเหมือนกันอ่ะ
ลำบากไหมคะ
ก็ลำบากเรามาแล้วกันเราถือว่าเรารักชาติเราต้องมา
หาก
จากนครราชสีมาโคราชนั่นแหละ
นครราชสีมาโคราช
บ้านเมืองทุกวันนี้รู้สึกว่าข้าวยากหมากแพง แล้วก็รัฐบาลนี่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม โกงกินทุกหย่อมหญ้า ประชา ถูกหลอก แล้วก็ข้าวยากหมากแพงเนี่ยประชาเนี่ยแล้วอีกอย่างก็ มี ฉ้อโกงทุกหย่อมหญ้า ทุกโครงการ พี่น้องที่ อยู่ที่บ้านถ้า ว่าง ถ้าไม่อุดมการณ์เดียวกันหรือถ้า ไม่มีอะไรถ้ามีเวลาก็ขอให้มาช่วยกันเพื่อช่วยประเทศชาติของเราให้พ้นภัย ให้เจริญสถาวรสุขและก็พ่อหลวงของเรา
ดีนั้น ถึงวันต้องวิบัติ อัตคัด คนดีมีศีลธรรม โลกเราก็คงจะมองผู้คนก็คงจะช้ำบาปนำมารร้ายครองเมือง ถึงวัน แล้วนะ
อายุ76 ปี
76 ปี76 ปี
76อยู่ระยอง
ตอนนี้ อยู่ระยอง
แล้วมาเนี่ยนั่งรถเมล์มาลูกยังไม่รู้เลยเนี่ย
แล้วจะค้างไหมคะเนี่ย
ก็ต้องค้างที่มันมืดแล้วป้ากลับไม่ได้หรอก เนี่ยต้องโทรไปบอกกับลูกลูกจะตกใจว่าป้ามาคนเดียวได้ยังไงป้านึกเนาะตายนี่ป้าจะไปไหวไหม วันที่1วันที่2วันที่3วันเนี้ยป้าทนไม่ไหวแล้ว ป้าได้ยินข่าวว่า ไอ้อะไรนะไอ้ที่มันประชุมกันน่ะ ซื้อนาฬิกามา200 เรือน1.5 ล้าน ป้านึกตายแล้ว บ้านนอกเนี่ยนะโรงพยาบาลเนี่ยนะมุ้งลวดไม่มี ยุงเข้า ยังไม่มีงบจะไปทำแล้วมึงไปผานกันอย่างนี้มึงอยู่กันได้ยังไงมึงทำได้ยังไงป้าเจ็บใจมากป้าขึ้นรถ ตู้มาเลยดันด้นมาเนี่ยคนเดียวเนี่ยขาก็เจ็บ โอ้ยลูกเอ้ย ป้ารักประเทศชาตินะลูกนะ รักองค์ ในหลวง ป้าสะเทือนใจมากเลยป้าคิดทุกวันทุกวันทุกวันว่าทำไมมันทำกันอย่างนี้ ลูก ทำได้ยังไง
ควรจะพลี จิตกายน้อมนำ ก็อุ้มรวม ให้เป็น พลัง เพื่อหยุดยั้งมารร้ายคนเลว รวมพลัง
มาจากกระบี่ค่ะมาตั้งแต่เมื่อวันที่2ค่ะ
มวลมิตร
มารถกันเองค่ะฝ่ารถมาเองค่ะที่ประชาชนออกมาวันนี้คือประชาชนยอมรับไม่ได้แล้วค่ะในระบบของ การปกครองของทักษิณค่ะมันจ้อมันโกงมันไม่ดูแลประชาชนเลยค่ะประชาชนลำบากยากจนไม่เคยไปดูแลและมันจะปล้ำแต่แก้กฎหมายนี่นะโทษกรรมมันปล้ำแต่จะย้ายประชาชนต้องเป็นหนี้เป็นสินมาตอนนี้ประชาชนยอมไม่ได้แล้วค่ะประชาชนยอมตายค่ะสู้เพื่อเอาแผ่นดินไทยของพวกเรามาค่ะพระเจ้าอยู่หัวของเรากลับคืนมาให้ได้ค่ะเพราะพวกระบบทักษิณนี่มันจับจ้วงพระมหากษัตริย์ค่ะแต่ก็ทำลายประเทศ
ค่ะ
อยากให้พี่น้อง อยากให้พี่น้องชาวกระบี่หรือว่าประเทศไทยทั้งประเทศค่ะให้ออกมาช่วยกันต่อสู้ระบอบทักษิณวันนี้ถ้าเราไม่ออกมาสู้วันนี้เราไม่มีเวลาแล้วค่ะ
เราจะไม่มีแผ่นดินอยู่แล้วมันครอบมันไปหมด
ต้นมา12 ปีเลยค่ะระบบทักษิณ
ค่ะ บ๊ายบายก่อนค่ะสู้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 
สู้สู้ สู้ยอมตายเลยค่ะ
ดี เพื่อหยุดยั้ง มารร้ายคน เลว
มาจากจังหวัดตรังครับผม
ค่ะ
มาประมาณก็ตกประมาณ30 กว่าคนวันนี้ประมาณถึงวันนี้มาเลยว่า
เอามาเลยว่ามารถอะไรอ่ะ
ก็มารถไฟ เราต้องมากันก่อน ประเทศชาติต้องเป็นหลัก เนาะ
อ๋อแยกกันมา
แยกกันมาเลยแยกกันมาเพราะมาทีเดียว
ใส่แยกกันมา
เพราะว่า มันมีปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่มันต่ำกล้องไม่นุกตังเว้น คือมันเดี๋ยวกีดกันเดี๋ยวตามเดี๋ยว ซึ่งจะบ้วนเลยกันแยกกันมาแบบนั้น
แล้วมาเจอกัน
ก็มาเจอกันทีนี้ มาประมาณ36 37คนตรงนั้นแหละครับประมาณ
มานอนกลางที่นี่
ก็น่าว่านอนกลางทีนี้
ไม่ลำบากไหมอ่ะ
ก็ไม่ลำบากเลยการกู้ชาติ คือรักแผ่นดินนี่ไม่มีความลำบากเลย การรักบัวใจรักแผ่นดินไม่มีการลำบากไม่ว่าคนตกกว่าลงมันปลื้อเราโซ่โซ่โซ่อย่างเดียว คือ อยากอีบอกต่างบ้านตอนนี้นะไม่ว่าปากใต้หรือปากอีสานปากเหนือปากกลางตุกปากก้องประเทศไทยเราเป็นคนไทย เราคนไทยโยแผ่นดินไทยแผ่นดินของนายหลวง เราต้องมาช่วยกัน เพื่อต้องการฟื้นฟูประเทศไทยให้มันโยดีกินดีราคายาง ราคาน้ำมันปาล์มไม่ว่าราคาอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อไปน้ำมันเราก็ต้องได้กลับต้องได้คืนปตท.เราต้องได้คืนต่อไป
จะต้องออกมาช่วยกัน
ครับเราต้องออกมาช่วยออกมาเลยพี่น้องประชาชนตั้งปากตายออกมาเลยผมในตัวเต้นตอนนี้ผมจะให้ เต็มเตะเลยว่ามาเลยและผมมาทุกครั้งทุกคนแต่ว่ากำลังคิดกำลังตัดสินใจคือมาเลย
ค่ะหนูมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะ ว่ามาสู้กันวันที่ 7 นี้ออกมาสู้นะคะ อย่านั่งเฉย ถ้านั่งเฉยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ หนูเป็นเยาวชนจากเชียงรายคนหนึ่งนะคะ ที่มาต่อสู้
กำลังชมอยู่ยังไงดีคะ
ถ้าตอนนี้พี่น้องกำลังชมเคเบิลอยู่นะคะ ให้ออกมาสู้นะคะ ถ้าเรานั่งเฉยเราก็จะไม่ได้อะไรเลยค่ะ พี่น้องชาวเจียงไฮ้นะเจ้า ถ้าได้เห็นตี เคเบิลตีสองของสันติเอโซกนะเจ้า ถ้าเขานั่งเฉยเขาก็จะมาสู้อย่างมาได้เลยสักอย่างเขาช่วยฮือออกมานะ ออกมาช่วยกันเจ้าวันที่ 7
ทุกวันดู
ขอเชิญทุกคนมาเจ้า
มืดมน ความสับสน อับจนมีมากมาย คนดีมักโดนโค่นทำลาย นี่หรือไร สิ่งชอบธรรม หรือคน ที่ดีมีไม่พอ จะต้องรอไปถึง ไหนกัน สิ่งชั่วร้ายมากมายพร้อมพลัน
บ้านอยู่บางนาครับ
จ้อง
อ๋อ ผมเป็นลูกศิษย์ของพลเอกชัยสุวรรณภาพครับ ก็มาดูเล่นๆแค่นั้น แต่ฟังไปแล้วมันเอ๊ะมันเลวจริงนะ เพราะว่าโดยเฉพาะน้ำมันปิโตรเลียมเนี่ย ซึ่งราคาของเราเนี่ย แพงกว่าทุกชาติในอาเซียนทั้งหมด ทั้งที่เราขุดได้เอง และผมได้รู้ว่ามันขุดได้เอง มันก็ส่งให้ต่างประเทศ และต่างประเทศก็กลับมาและขายให้เราในราคาแพง แล้วได้รู้อีกว่าในประเทศไทยเนี่ย ใต้ดินเนี่ยมีน้ำมันปิโตรเลียมเยอะ แต่เราไม่สามารถจะหาคนดีๆ มาบริหารบ้านเมืองได้ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเรื่องน้ำมันอย่างเดียว กับเรื่องความสามัคคีของประชาชน ที่จะโค่นล้มระบอบทักษิณผมเห็นด้วย 100%ครับ
เราเกิดมานี่เพื่อในหลวงเพื่อความกตัญญูต่อแผ่นดินที่เราได้เกิดมาในครั้งหนึ่งในชีวิต แต่อายุ จะตายแล้ว70แล้วเพิ่งมาเห็น ขนาดฉันไปหุงข้าวดิ หุงเช้านะตอนเย็นอย่างนี้จะไปกินนี่บูดเหม็นละ เกิดมาเพิ่งเจอชีวิตเราเพิ่งเจอ เพราะฉะนั้นนี่ เขาโกงชาติโกงแผ่นดินโกงทุกอย่าง อาศัยคำว่าเลือกตั้งมา ประชาชนมอบ อำนาจให้ แต่การบริหารจัดการเนี่ยเขาไม่เคยฟังไอ้เจ้าของประเทศเลยเขาทำแต่ตามใจอย่างพรุ่งนี้จะเอาไอ้พรบนิรโทษกรรมนี่ทุกฝ่ายทั้งนักวิชาการทั้งไอ้วอส ต่างประเทศเนี่ยที่เขาเฝ้าดู Human Watch เตือนมาเป็นลายลักษณ์อักษรกูก็จะทุลังเข้าไป มันใช้ได้เหรอเพราะฉะนั้นพวกเราพี่น้องนี่มาวันนี้ ทุกคนในกรุงเทพมหานคร ทั่วประเทศมาในวันนี้นี่ผมต้องขอขอบความมีน้ำใจเพื่อ ความกตัญญูต่อแผ่นดินเราและเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ครับพี่น้องประชาชนทุกท่านออกมาเถอะครับ มาเพื่อแผ่นดินเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ตอบแทนบุญคุณต่อแผ่นดิน
ทุกวันหน้าวันเกรง หากความดีนั้น ถึงวันต้องวิบัติ อัตคัด คนดีมีศีลธรรม โลกเราก็คงจะมองผู้คนก็คงจะช้ำบาปนำมารร้ายครองเมือง ถึงวัน แล้วนะคนดี ควรจะพลี จิตกายน้อม
คือเราเห็นความไม่ถูกต้องของเขาเพราะเขานึกจะทำอะไรก็ทำอย่างนั้นน่ะ คือเรามองเห็นหลายครั้ง
แล้วก็ไม่ได้ความจริงอะไรด้วยนะเราไม่รู้อะเราอยากจะมารู้อะค่ะว่าจริงๆแล้วมีใครมาปะเขาบอกไม่มีใครมาเราก็เลยอยากรู้
แล้วหนังสือพิมพ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยลงอะไรพวกเนี้ยอยู่บ้านก็ไม่ค่อยรู้อะไร มาก็จะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรด้วย ให้ช่วยกันหน่อย เพราะว่าบ้านนี้เมืองนี้มันเป็น ของพวกเรา ถ้ามัวแต่อยู่บ้านกัน แล้วเกิดเราเสียบ้านเมืองไปจะทำยังไง ไม่งั้นพวกนั้นก็เอาไปหมดแล้ว
ก็อุ้มรวม ให้เป็นพลัง เพื่อหยุดยั้งมารร้ายคนเลว
7 สิงหาคม 2556 ขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยที่มีใจรักชาติหวงแหนแผ่นดิน ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมือง ออกมาใช้สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ1 สิทธิ์ 1 เสียง เพื่อแสดงพลังในการต่อต้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ล้างผิดให้โจรที่สวนลุมพินี FMTV ทองแก้วรายงาน ทุ่งกว้างถ่ายภาพ